บรรยากาศมื้อนี้ มื้อนี้บรรยากาศบ่ดีค่ะ ฝนตกนะคะ แต่ว่าแม่จ๋ากะแบบ <laughs> หาแนวเฮ็ดคือเก่านะคะ ก็คือว่าหลังจากรื้อคะน้าอันนั้นแล้วก็จะมารื้อคะน้าอันนี้ เสร็จแล้วที่นี่รื้อแล้วก็เอามาปลูกใส่แบบนี้ไว้เนาะ แล้วที่นี่บ่มีแนวเฮ็ดอีกก็มารื้อคะน้าที่ปลูกใส่กระถางเนี่ยออก เออ ออกไปรวมกันไว้ตรงโน้น เสร็จแล้วก็เอาผักชีนะคะ ไปรื้อผักชีมาปลูกเนี่ย พี่น้องเบิ่งแหน่ หาแต่แนวยาก หาแต่แบบ หาแต่เรื่องเฮ็ดเบิ่งแหน่ อันนี้เป็นผักชีนะคะ ต้นน้อยๆนึงค่ะพี่น้อง แต่ว่าเป็นหยังคือ คือต้องรื้อ คือแบบที่แม่จ๋าเล่าให้ฟังเนี่ยว่า ดินตรงนี้เขาค่อนข้างจะแข็งนะคะ แล้วก็เป็นดินที่ อ่า ค่อนข้างจะเป็นหินนะคะ นี่ แล้วแม่จ๋าเองก็ใส่ดินปลูกให้เขานิดเดียวนะคะ ซึ่ง อ่า เวลาเขาแทงรากลงไปเบิ่งเขาก็จะมาหาดินที่เป็นหินนะคะ เราจะเฮ็ดให้ผักชีของเขาอ่ะ คือรากเขาบ่ใหญ่นะคะ อย่างเช่นเนี่ย เดี๋ยวแม่จ๋าจะดึงให้เบิ่งเนาะ เนี่ย เห็นบ่ นี่ เนี่ย รากเขาก็ลงมายาวแล้วนะคะนี่ แต่ว่าเขาลงมาหาทราย มาหาดินที่เป็นหิน เป็นทราย ดังนั้นแม่จ๋าก็เลย อ่า อยากเติมดินให้เขาใหม่นะคะ แต่ว่าที่นี่ปัญหาคือว่าเบี้ยผักชีเฮาน่ะคือหลายเกินนะคะ เนี่ย อันที่บ่ทันงอกก็มี เริ่มทยอยงอกก็มีนะคะ เนี่ย แม่จ๋าก็เลยพยายามหาหม่องที่จะ อ่า หาหม่องลงให้เขาก่อนนะคะ เนี่ย ก็คือจะปลูกจั่งไหนหมดน่ะ ขนาดปลูกนิดเดียวก็ยังแบบว่าหมดกระถางตั้งว่าไม่น้อยๆนะคะ พี่น้องเนี่ย ขนาดแม่จ๋าจับสองต้นเด้ สองต้นต่อหลุม สองต้นต่อหลุมนะคะ เนี่ย ก็คือจะหากระถางไหนล่ะมาอีกเนาะ อันแต่คะน้าเองเนี่ยก็บ่มีหม่องจะปลูกแล้วเนาะ แต่ว่ากะ แต่ว่าก็ต้องพยายามหาหม่องปลูกแหละ เพราะว่าช่วงนี้จะบ่มีแดดนะคะ ดังนั้นก็คือว่าก็จะเหมาะอยู่สำหรับการที่ว่าเราจะปลูกผัก ซึ่งเป็น อ่า เบี้ยผักน้อยๆแบบนี้นะคะ เฮ็ดให้เขาแบบว่า อ่า เสี่ยงที่จะตายน่ะน้อยนะคะ โอกาสที่จะตายน้อย เพราะว่าอากาศเย็นเนาะ นั่นล่ะ แล้วก็บ่มีแดดนะคะ เฮ็ดให้เขาฟื้นตัวเร็วค่ะ แล้วอีกอย่างอีกสองสามมื้อเนี่ยเราอาจจะบ่อยู่บ้านนะคะ หลังจากที่ อ่า แม่จ๋าปลูกไว้แบบนี้ก็จะเอาไว้ใต้ชายคาบ้านนี่แหละ แล้วก็ให้เขาฝนตกแหน่ ก็ภาวนาว่า คือพยากรณ์อากาศบอกว่าช่วงสี่ห้ามื้อเนี่ยจะบ่มีแดดนะคะ ฝนจะตก ดังนั้นแม่จ๋าก็เลยคิดว่าช่วงที่เราบ่อยู่บ้านน่ะ ก็จะเหมาะถ้าแม่จ๋าเอาผักลงกระถางไว้แบบนี้แล้วก็ตากฝนไว้คงจะบ่ตาย เออ ประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าถ้าแดดจัดน่ะ คือเราก็ต้อง ต้องอยู่บ้าน แล้วก็ต้องหาผ้าหาหยังมาคลุมเขา แล้วก็ยกเขายกออกบ่ให้โดนแดด ประมาณสี่ห้ามื้อให้เขาตั้งโตได้นะคะ เราจั่งจะ อ่า สามารถแบบ เขาจั่งจะสามารถอยู่ได้นะคะ ฟื้นโตได้เนี่ย ต้นถั่วของแม่จ๋าผักตรงนี้ก็คือแบบโอเคอยู่ค่ะ สลัดสี่ห้าต้นที่ว่าเขาก่อใหญ่แม่จ๋าก็รื้อออกแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเขาเขาเริ่มแทงแทงยอดขึ้นเหมือนเขาจะดอกอะ่ะ แม่จ๋าก็เลยเอาเขาออกนะคะเมื่อวานนี่รื้อออกแล้วก็เอาให้ป้าป๊ากินเฮ็ดสลัดกินเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานสำหรับมื้อนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะหากระถางแล้วก็หาหม่องปลูกต่อนะคะสำหรับผักชีเนาะแล้วก็จะไปเติมดินในแปลงตรงนั้นนะคะ ได้แค่นี้ค่ะผักชีนะคะ ที่แม่จ๋าย้ายมาเนาะก็ปลูกยังบ่ทันหมดเนาะแต่ว่าแม่จ๋าก็รื้อออกหมดแล้วนะคะนู่นในแปลงก็ปลูกเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เนี่ยตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีอ่าในส่วนของคะน้าเนาะที่แม่จ๋ารื้อออกก็ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งจะหกโมงแลงแล้วเนาะแล้วก็ฝนก็ลงเม็ดอยู่เรื่อยๆบ่หยุดนะคะ ซึ่งอ่าจะมีคะน้านะคะ ที่แม่จ๋าปลูกยังบ่ทันหมดเนาะแล้วก็อยู่ตรงนู้นอีก หลายอยู่นะคะถ้าว่าผักชีนะคะเนี่ยก็คือแม่จ๋าก็ปลูกได้แค่นี้ล่ะแล้วก็ยังอีกบางส่วนที่แม่จ๋าถอนออกแล้วแต่ว่ายังบ่ทันปลูกเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าแม่จ๋าจะมาปลูกต่อเพราะว่ามื้ออื่นเช้าก็จะบ่มีแดดนะคะฝนจะตกอีกเนาะ อ่าแล้วตรงนู้นนะคะแปลงคือแม่จ๋ารื้อออกหมดแล้วเนาะแล้วก็เอาผักชีปลูกลงไปแล้วก็แต่งดินแต่งหยังให้เขาใหม่นะคะก็จะประมาณนั้นเนาะนี่แหละเดี๋ยวมาอัปเดตนะคะค่ะช่วงนี้บ่มีแดดนะคะผักของเราก็จะโตไวนะคะ ถึงเขาจะต้นน้อยๆแต่ว่าเขาก็จะแบบว่าฟื้นโตได้เร็วค่ะนี่แม่จ๋าก็ปลูก สองต้นสองต้นนะคะต่อหลุมเนาะเนี่ยเพราะว่าแม่จ๋าบ่มีพื้นที่จะปลูกเนาะภาชนะ ถามว่าภาชนะมีบ่ภาชนะมีหลายแต่ว่าถ้าเราปลูกลงกระถางก็คือว่าเราต้องเปลืองดินนะคะ ซึ่ง อ่าดินปลูกอะถุงหนึ่งก็แพงนะคะ หลายร้อยนะคะนั่นล่ะแม่จ๋าก็เลยถึงบ่อยากจะปลูกอิหยังที่แบบว่าอ่าลงกระถางปานใดนะคะนี่ล่ะก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่ในมื้อหลังนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นแม่จ๋าจะมาปลูกต่อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ต้องเข้าบ้านก่อนเพราะว่าป๊าป๊ากับน้องอเล็กมามาเรียกหลายรอบแล้วมาเอิ้นให้เข้าบ้านหลายรอบแล้วค่ะ นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ ต้นผักชี อันนี้ก็จะเอาไว้นี่ก่อนซึ่งแม่จ๋าก็ต้องหามาอีกสองกระถางนะคะนี่ เพราะว่าเบิ่งบ่หลายแต่ว่าคือเขาหลายมากๆเพราะว่าเขาต้นน้อยเนาะ จับสองจับสองแต่ว่าก็คิดว่าต้องหากระถางมาเพิ่มอีกประมาณสักสองสามกระถางนะคะเดี๋ยวมื้ออื่นมาว่ากันใหม่ค่ะเดี๋ยวมาปลูกต่อมื้ออื่นนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นเช้าของอีกมื้อนึงเนาะสำหรับฝนนะคะก็ยังตกลงลงมาคือเก่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะยังบ่หยุดเลยแล้วก็คิดว่ามื้อนี้อาจจะตกหมดมื้อค่ะ แม่จ๋าก็เลยแบบคือบ่อยากรอเพราะว่าเดี๋ยวเราจะบ่ได้อยู่บ้านกันเนาะดังนั้นคือ ผักชีกับผักคะน้านะคะที่แม่จ๋าถอนไว้แล้วก็ปลูกยังบ่ทันหมดแต่เมื่อวานเดี๋ยวมื้อนี้นะคะแม่จ๋าจะมาปลูกต่อเนาะ แล้วก็เดี๋ยวอ่าในส่วนของข้าวโพดเนาะที่อยู่ข้างบ้านนะคะซึ่งแม่จ๋าคิดว่าหลังจากปลูกตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะขยายข้าวโพดนะคะซึ่งเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะแยกออกมาปลูกเพราะว่าเขาเกิดที่กันเนาะแล้วก็ในช่วงนี้ก็แม่จ๋าคิดว่าเหมาะที่จะแยกออกมาปลูกเพราะว่าช่วงนี้บ่มีแดดนะคะก็เดี๋ยวจะปลูกตรงนี้ให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะไปปลูกข้าวโพดต่อค่ะ การปลูกก็บ่ยากนะคะแม่จ๋าก็เอาดินมาผสมนะคะ ดินเก่าดินใหม่มาผสมแล้วก็จะเลือกปลูกผักชีนะคะ อ่าสองต้นนะคะต่อหนึ่งหลุมเนาะเนี่ยประมาณนี้เนาะ เนื่องจากว่าถ้าต้นเดียวคือเราจะเปลืองนะคะ เปลืองพื้นที่ นี่แม่จ๋าก็จะเอาสองต้นคู่กันจั่งซี้นะคะ แล้วก็ปลูกลงไปประมาณนี้นะคะ นี่ประมาณนี้เนาะ เบิ่งแม่จ๋าปลูกข้าวโพดนะคะ ถอนข้าวโพดมาปลูก เหลืออีกสองหลุมนะคะ ก็คือว่าที่แม่จ๋าถอนออกมาแล้วเนี่ยจะปลูกได้อีกสองหลุม แต่ว่าคือปลูกบ่แล้วค่ะ ฝนตกนะคะ แล้วก็ตกหนักจนเปียกนะคะ เนี่ย แม่จ๋าถอนข้าวโพดออกจากตรงนี้นะคะ พี่น้อง กะว่าจะปลูกให้แล้วก่อนฝนจะตกหนัก <laughs> แต่ว่าบ่แล้วค่ะ ฝนตกหนักแล้วก็เปียกนะคะ แม่จ๋าก็เลยต้องหยุดไว้แค่นี้ก่อน ก็รอให้ฝนหยุดจั่งจะมาปลูกต่อ แต่คิดว่าบ่น่าจะหยุดแล้วล่ะ คิดว่าฝนบ่น่าจะหยุดแล้วล่ะ น่าจะตกแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ หนาว หยุดไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจั่งว่ากัน บริเวณตรงนี้ก็มีอีกหลายๆอย่างที่แม่จ๋าอยากจะเฮ็ดเนาะ ซึ่งอ่าไม้ดอกบางอย่างกำลังเกิดนะคะ แล้วคือแบบช่วงนี้อากาศบ่ดีค่ะ ฝนตกแล้วก็อากาศเย็นมากๆ การที่เราอยู่ข้างนอกโดนๆก็บ่ดีเนาะ เฮ็ดให้เราบ่สบายได้เนื่องจากว่าอากาศหนาวนะคะ ต้องรอไปก่อนค่ะ เช้านี้ฝนตกคือเก่านะคะ แล้วก็แม่จ๋ามาปลูกผักชีต่อนะคะ ซึ่งผักชีแม่จ๋าก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลูกแล้วทั้งหมดแล้วเนาะ แต่ว่าทีนี้ก็เหลืออ่าคะน้านะคะ คะน้าเห็ดหอมเนาะ ซึ่งโอ้ลมค่ะพี่น้อง ซึ่งแม่จ๋าปลูกบ่เสร็จดอก เพราะว่า อ่าป๊าป๊าเอิ้นไปข้างนอกอีกแล้วชวนไปข้างนอกอีกแล้ว <laughs> เนี่ย คะน้าเห็ดหอมก็เหลืออีกหลายเนาะ บางเทื่อแม่จ๋าอาจจะเอาไปกินนะคะ เด็ดรากเด็ดหยังออกเอาไปกินเนาะ กินเป็นต้นอ่อนก็ได้เนาะ เพราะว่าแม่จ๋าก็คือ คือหลายแล้วบ่มีหม้องจะปลูกแล้วเนาะ เพราะว่าอ่าในแปลงอะที่เขาถี่ๆกันเราก็ต้องทยอยถอนออกคือกันเนาะ ถ้ามีหม้องปลูกนะคะ ถ้าบ่มีหม้องปลูกก็ต้องทยอยเก็บกินหยังประมาณนั้นเนาะ นี่ประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดปลูกถี่กันหลายนะคะ ปลูกชิดกันเกินไปเขาก็จะบ่โตเนาะ นั่นล่ะประมาณนั้นเนาะ ซึ่งแม่จ๋าคิดว่าน่าจะพอแล้วล่ะ แล้วก็เดี๋ยวเหลือพื้นที่ไว้ปลูกแนวอื่นอีกนะคะ อีกหลายอย่างมากมายเนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าต้องไปแล้วค่ะเช้านี้ป๊าป๊ามาตามหลายรอบแล้วว่า ให้ไปรับน้องเล็กนำกันเนาะ แล้วก็เพิ่นจะออกไปกินอาหารเที่ยงข้างนอก แม่จ๋าว่าบ่อยากไปดอก แต่เพิ่นบอกว่าอยู่ข้างนอกโดนเกินไปแล้ว อากาศหนาวต้องเข้าบ้านเนาะ อากาศหนาวต้องเข้าบ้าน แม่จ๋าเองก็บ่สบายนะคะ นี่ โอเคค่ะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะ จั่งใดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมาลุ้นกันค่ะว่าผักที่แม่จ๋าอยากมาปลูกในกระถางจะเป็นแบบไหนนะคะ จะเจริญเติบโตให้เราได้บ่ แตกกอให้เราบ่อิหยังเนาะ ก็มาลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่งค่ะ